จะดับหินแล้วหรือเปล่า
จะทำยังไงถอดพ่วงไหมอ่ะ
ฮะ
ถอดพ่วง
นี่ไง นี่ไงเสียตีนเสียตีนน้องจะหวัดดี
สวัสดีครับ โอ้มี
เขายังไม่รู้จัก
ลูกสาวสิ สาวนุ่นลูกชาวนาใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่งเจอตัวจริงครั้งแรกครับ
น้องเพิ่งมา
กินขนมจีนนะ ไปกินขนมจีนไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
เปิดเปิดไมค์ดูหน่อยดิ
เปิดไมค์ให้ดูหน่อย
โอ้ยพี่อาย
ตัวจริงสวยไหม
ลาว
หนู
ลาวหรือเขมร
ตัวจริง
ลาวจ้ะ
ลาว
จ้ะ
บอกลาวสิ
ในเบาล่าบึ้ง
ฮะ
เออ
ไม่บอกอีหยัง
ในเบาเอียง
บอกได้ พูดได้นิดหนึ่งจ้ะ
มีผู้บ่าวไป
มีแล้วจ้ะ
ว้ามีแล้วนะโอ้ย เดี๋ยวพาไปไปกินข้าวก่อน
พี่ไปไหน
พาไป
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวไปกินขนมจีนกันถ่ายคลิปก่อน
ไปใส่อ่ะถอยใส่กันเนี่ย เจ๊จะถอยหลังผักให้เหรอ
นี่เขาจะเข้าตรงนี้
อันนี้คือถอดพ่วงออกเหรอ
อืม อู้ เสียวเสียว จะติดไหมเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวแทน
ได้ไหม โอ้
โหดเกิน โหดเกิน
อุ้ย
เดี๋ยวแทน
ดินอ่อนไหมตรงเนี้ย พอแล้วมั้ง
แรงแรงแรง
เทเลย
ระวังสายไฟนะสายไฟสายไฟ
โอ้ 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 โอ้ย สายไฟ
โอ้หวาดเสียวมากครับหวาดเสียวมากเนี่ยช่างเอี๋ยวเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมพันเจ็ดร้อยครับผม อี โอ้ย แล้ว ทีเด็ดมันกลวดหรือเปล่าเนี่ย โหดเกิน โหดเกินครับโหดเกิน
ไม่โหดเท่าไหร่หรอกแค่นี้เองจิ๊บจิ๊บ โหดอ่ะมันเยอะกว่านี้อีก
นอนมองได้ไหม
เพิ่งเคยเจอใช่ไหมเนี่ยว่าแค่นี้โหดอ่ะ
เจอแล้ววันนั้นที่ไปไอ้เขาแก้วไง
ฮะ เพิ่งเคยเจอแบบเพิ่งเคยเจอบ่
ไปขึ้นรถขายกับข้าววันนั้นไง โอ้ ตอนนี้ถอดรูปนะครับจะเอา แม่ไปเทฝั่งนู้นนะครับ
บอจ่ามาเลยแม่
อะไร
รถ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 
ขอทิ้งไว้นี่เลยเหรอ
อืม ถอดเทดำก่อน
ไปเลยจ้ะ
โอ้ยอุ้มมันลงมา อืม
รับไปนะครับ
โอ้
โหดโหด
ต่อไปก็เทไป อุ้ยรถหนัก
ถ่ายธรรมดาเหมือนเขาไม่ได้แล้วล่ะต้องถ่ายเรียวขึ้น
เตี้ยใช่ไหม
เห็น
หนูได้ประมาณสองคลิป
ได้ไหม
ได้คลิปเลย
ได้คลิปสอง อย่าลืมไปสัมภาษณ์ อย่า
โอ้สุดจัดประหลัดบอกครับ
โอ้ โอ้
จริง ใครปาดตุ้มแล้วก็เละหมดเลย โอ้ จัดสุดจัด
สายไฟเด้อ เอาลง ลงลง สุดจัด สุดยอด
ชอบชอบไหมหัวแบบนี้
โอ้ผัวหนูสุดยอดแล้ว ไม่มีใครทำได้เหมือนผัวหนูนะ เออ เป็นแบบพร้อมมากเลย ยอด <laughs> ไม่มีบ้าไม่มีใครบ้าเหมือนผัวหนูแล้ว
อะไรนะพี่จ๋า
ไม่มีใครบ้าเท่าผัวหนูแล้ว สุดยอด
สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ผัวเรานี่สุดยอดมากเลยค่ะ ไม่มีใครทำได้เหมือนผัวเรา
กลับบ้านนี้กลับบ้านนี้จะได้นอนนอกบ้านหรือนอนในห้องโอ้
โอ้ยวิ่งเกือบไม่ทันเมื่อกี้มันพี่นอนนี่
ขอดูหน้าเจ๊จ๋าก่อน โอ้โห หน้าเจ๊จ๋า
หันหน้าไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวมีใครทำได้เหมือนผัวหนูผัวหนูไหมล่ะ
ถ่ายรูป
สุดยอดแล้วผัวหนูอ่ะ
สุดจัดประหลัดบอก
ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครทำได้เหมือนผัวหนู อ่า
พี่นุ่น
อะไร
ท่อยาง
ไม้ไม่เป็นไรท่อยาง โอ้
แป๊บแป๊บเอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝ่ายกลัวฝ่ายไทยตอนเบรกไหม เอาเลย ฝ่ายไทยตีหัวคนยก
ระวังฝาท้ายเด้อ ฝาท้ายเฮ้ย โอ้จะออกได้ไหมเนี่ย
ไอ้โอ้โหรถแรงแค่นี้
อืม
รถยังแรง ออกได้อยู่นะสบาย
พอแล้วเลิกแสดงได้แล้วเด้อเขาถ่ายคลิปกันหมดแล้ว พอพอเอาไว้แสดงของเราสองคนดีกว่า อ๋อเชื่อเหอะไม่มีใครทำได้เหมือนผัวเราหรอก เก่งที่สุดแล้วผัวเราอ่ะ ยกนิ้วให้เลย
เจ๊จ๋า
เออ
สัมภาษณ์หน่อยสิ ผัวพี่เป็นไงบ้าง
ถึงจะดราม่าก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เรามาทำบุญล้วนๆค่ะ ทุกคนได้คลิปนะคะ ทุกคนถ่ายคลิปได้คลิปค่ะ ได้ยอดวิวค่ะ
ห้ามด่าช่องใดช่องหนึ่งใช่ไหม
เออ ใครด่าก็ไม่เป็นไรค่ะ คนด่าทำไม่ได้มันผัวเราอยู่แล้ว
เฮ้ยวันนี้เจ๊จ๋ามาแปลกๆว่ะทรงแปลก
เออ คนด่าก็ได้แต่นิ้วทิมอ่ะทำไม่ได้มันผัวเราหรอก ทำไม่ได้ก่อนนะ ค่อยมาดราม่านะคะ ก่อนจะดราม่าก็ทำให้ได้เหมือนเราก่อน โอเค สุดยอด สุดจัดประดัดบอก
ๆเอออ่านอยู่
สถานที่ลงคลิปก่อน
ในรถ ครับ
โอ้
ไม่ได้เจอหน้า ครึ่งปีแล้ว
หกล้อคันนี้ก็จมยังขึ้นไม่ได้
เออนี่ครับคนสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เขารีบไปเดี๋ยวจะโวยวายเหมือนเมื่อกี้อีก
ช่างฮุกเป็นไงบ้าง
ใส่หัวยัง
ประพานประพาน
ผู้พานเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายอะไรพวกอาวุโส
โอ้ ดูคันนี้อ่ะ
รถแรงร้อยเอ็ด
เนี่ยมาจากร้อยเอ็ดนะคะ
เสียตีไม่มีควัน
สุดค่ะสุด
จะขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้ ขึ้นไม่ไหว ลมมิดแล้ว
แม่มันเบาไง
เต้นจับจับระเบิดแล้วไปหน่อยโอ้
มันเบาไง
มือแม่เบา
ต้องเอารถมาลาก
แล้วจะออกยังไงเนี่ย
เอาอะไรนั่นน่ะโอ้พระเอกเรา
ดูหน้าสาวๆของเราครับโอ้โห สาวสาว
โอ้ยคือมาสู้ผ่านลูกคนโลด
พี่หยอกพี่หยอก
มียางแล้ว สุดท้ายตายตอนจบขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ไหว โอ้ คันนี้ก็สุดจัดเหมือนกันอ่ะ สุดมาก โอ้ มีแต่คันแรงๆเลยค่ะ แก้ว ลากลากลาก ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย